สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อหุ้นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ MFC ป่าตองเฮอริเทจ ทำธุรกิจอะไรน่าลงทุนไหม กองทุนลงทุนในกรรมสิทธิ์ห้องชุดจำนวน 183 ยูนิตในอาคารชุดป่าตองไนท์พลาซ่าซึ่งปัจจุบันใช้ดำเนินธุรกิจโรงแรมภายใต้ชื่อโรงแรมป่าตองเฮอริเทจจำนวนห้องพัก 164 ห้อง รวมถึงอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆตลอดจนทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับโรงแรมป่าตองเฮอริเทจ M-PAT ได้นำทรัพย์สินของโรงแรมป่าตองเฮอริเทจจัดหาผลประโยชน์โดยให้บริษัทป่าตองเฮอริเทจ เช่าเป็นระยะเวลา 5 ปีและให้คำมั่นว่าจะเช่าต่อไปอีกคราวละ 3 ปี กองทุนรวมเข้าลงทุนโดยการซื้อกรรมสิทธิ์ในห้องชุดจำนวน 183 ยูนิตในอาคารชุดป่าตองไนท์พลาซ่ารวมทั้งที่ดินและสิ่งปลูกสร้างรวมถึงเครื่องจักรและอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆบนที่ดินและอาคารชุดตลอดจนทรัพย์สินที่เป็นส่วนประกอบในการก่อให้เกิดรายได้เช่นถนนทางเดินทางเข้าออกรถยนต์และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไม่กำหนดอายุโครงการวันที่เป็นหลักทรัพย์จดทะเบียนวันที่ 24 มิถุนายน 2557 หน่วยลงทุน 105 ล้านหน่วยมูลค่าที่ตาไว้ของหน่วยลงทุนเริ่มแรกหน่วยละ 10 บาทมูลค่าที่ตาไว้ล่าสุดหน่วยละ 9.90 บาท จำนวนเงินลงทุนโครงการครั้งแรก 1,050 ล้านบาท เงินลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เป็นเงินลงทุนในที่ดินและสิ่งปลูกสร้างรวมถึงเฟอร์นิเจอร์และอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆสรุปได้ดังนี้ที่ดินพร้อมอาคารชุดจำนวน 183 ยูนิตอยู่ในโรงแรมป่าตองเฮอริเทจโดยมีเนื้อที่รวม 1 ไร่ 3 งาน 1.5 ตารางวา และถนนทางเข้าออกรถยนต์และที่จอดรถโครงการโดยมีเนื้อที่ 3 งาน 66.7 ตารางวาตั้งอยู่ที่อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตซึ่งได้มีการซื้อและโอนกรรมสิทธิ์แล้วเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2557 ครับนี่ก็เป็นรูปรายละเอียดรายการทรัพย์สินของ M-PAT กองทุนรวมมีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นในปี 2562 จำนวน 6.45 ล้านบาทเพิ่มขึ้นร้อยละ 11.94 จากปีก่อนหน้า จ่ายปันผลมาแล้วรวม 3.54 บาทเงินลดทุน 0.10 บาท กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ป่าตองเฮอริเทจมีผู้ถือหน่วยรายใหญ่ได้แก่นางกรนันท์อัศวะ ศรีละโยธิน ซึ่งถือหน่วยลงทุนคิดเป็นร้อยละ 14.05 ของหน่วยลงทุนทั้งหมด และมีผู้เช่าอสังหาริมทรัพย์ของกองทุนรวมได้แก่บริษัทป่าตองเฮอริเทจจำกัด ซึ่งผู้ถือหุ้นและกรรมการผู้มีอำนาจในการบริหารจัดการบริษัทดังกล่าวตลอดจนบริษัทในเครือ เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ประเภทโรงแรมที่เปิดบริการแล้วนอกเหนือจากโรงแรมป่าตองเฮอริเทจซึ่งได้แก่โรงแรมเทวันดารารีสอร์ทแอนด์สปาหัวหิน และโรงแรมเทวันดาราบีชวิลล่ากุยบุรี ซึ่งอาจเกิดการแข่งขันทางธุรกิจ และอาจเกิดความขัดแย้งทางผลประโยชน์ระหว่างกองทุนรวมกับบริษัทป่าตองเฮอริเทจจำกัด ในฐานะผู้เช่าอสังหาริมทรัพย์ และผู้ประกอบกิจการในการจัดการทรัพย์สินที่กองทุนรวมลงทุนได้อย่างไรก็ตามโรงแรมดังกล่าวมีความแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำเลที่ตั้งราคาการให้บริการ สถาปัตยกรรมการตกแต่ง สิ่งอำนวยความสะดวก และขนาดของห้องพัก รวมถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย และถึงแม้ว่าโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งทางผลประโยชน์จะลดลงด้วยเหตุดังกล่าว แต่เนื่องจากธุรกิจหลักของผู้มีอำนาจในการบริหารจัดการในบริษัทป่าตองเฮอริเทจจำกัด คือการพัฒนาและการลงทุนในโรงแรม ดังนั้นในอนาคตผู้มีอำนาจในการบริหารจัดการในบริษัทดังกล่าว อาจจะพัฒนาโรงแรมในระดับกลางและบริหารจัดการเองได้ ดังนั้นบริษัทจัดการจึงได้กำหนดบทบาทและขอบเขตการปฏิบัติหน้าที่ของผู้เช่าอสังหาริมทรัพย์ ไว้อย่างระมัดระวังตลอดจนกำหนดโครงสร้างการจัดหาผลประโยชน์ โดยกำหนดอัตราค่าเช่าส่วนใหญ่เป็นค่าเช่าแบบคงที่รายปี รวมมูลค่าทรัพย์สินของกองทุนรวม 874 ล้านบาท ราคาประเมินทรัพย์สินเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2562 843 ล้านบาท โรงแรมป่าตองเฮอริเทจเป็นโรงแรมขนาดระดับกลาง สูง 17 ชั้น มีพื้นที่ใช้สอยเฉพาะโรงแรมทั้งหมด 7,550 ตารางเมตร จำนวนห้องพักทั้งหมด 164 ห้อง แบ่งเป็น 6 ประเภท ในปี 2562 โรงแรมป่าตองเฮอริเทจมีอัตราการเข้าพักเฉลี่ยร้อยละ 61.66 อัตราค่าห้องพักเฉลี่ย 1,538 บาทต่อคืน รายได้ค่าห้องพัก 56 ล้านบาท เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2562 กองทุนรวมได้ทำสัญญาเช่าที่ดินและอาคารชุดสัญญาให้เช่าเฟอร์นิเจอร์และสัญญาให้เช่าอุปกรณ์และงานระบบในอสังหาริมทรัพย์ กับบริษัทป่าตองเฮอริเทจเพื่อประกอบธุรกิจโรงแรมโดยมีกำหนดระยะเวลา 12 เดือน เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2562 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2563 โดยมีค่าเช่าประกอบด้วยค่าเช่าคงที่ระยะเวลา 1 ปี รวม 12 ล้านบาท ค่าเช่าแปรผันร้อยละ 70 ของกำไรสุทธิ จังหวัดภูเก็ตยังคงเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวชาวไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ภาวะการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีการขยายตัวอย่างมาก เนื่องจากมีสนามบินนานาชาติภูเก็ตที่สามารถรองรับจำนวนนักท่องเที่ยวและการมีเที่ยวบินตรงสู่ภูเก็ตทั้งจากภายในและต่างประเทศช่วยให้นักท่องเที่ยวต่างชาติสามารถบินตรงถึงจังหวัดภูเก็ตได้ สถานการณ์การท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตในปี 2562 นักท่องเที่ยวชาวจีนยังคงเป็นกลุ่มหลัก นักท่องเที่ยวชาวจีนมีอัตราส่วนร้อยละ 38 ของนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งหมด รองลงมาคือนักท่องเที่ยวจากรัสเซียมีอัตราส่วนร้อยละ 13 สำหรับภาพรวมการท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตในปี 2562 มีภาวะซบเซา โดยได้รับผลกระทบต่อเนื่องจากอุบัติเหตุเรือฟีนิกซ์ล่ม รวมถึงเหตุการณ์ประท้วงที่ฮ่องกง ภาวะเศรษฐกิจในยุโรปและหลายประเทศที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาสงครามการค้า ค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้น ทำให้ภาครัฐออกมาตรการกระตุ้นเพื่อฟื้นฟูภาวะท่องเที่ยว ด้วยการยกเว้นค่าธรรมเนียม Visa on Arrival โดยส่งผลให้เกิดการกระตุ้นตลาดนักท่องเที่ยวชาวจีน และเกิดอานิสงส์กระตุ้นตลาดนักท่องเที่ยวอินเดีย ซึ่งถือเป็นตลาดใหม่ สำหรับอุปทานห้องพักปี 2562 ภูเก็ตมีจำนวนห้องพักรวมประมาณ 31,290 ห้องพัก ปรับเพิ่มขึ้นร้อยละ 6.8 จากปีก่อนหน้า และคาดว่าอุปทานห้องพักที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างในช่วงครึ่งหลังของปี 2563 ถึง 2564 มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นร้อยละ 28 หรือประมาณ 8,843 ห้องพัก สำหรับอุปทานห้องพักส่วนใหญ่ในจังหวัดภูเก็ตจะกระจายตัวตามแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ โดยเฉพาะบริเวณชายหาด มีการพัฒนาเป็นโรงแรมมากที่สุด ซึ่งการพัฒนาส่วนใหญ่จะกระจุกตัวอยู่บริเวณชายฝั่งด้านทิศตะวันตก โดยเฉพาะหาดป่าตอง เป็นบริเวณที่มีการพัฒนาโรงแรมสูงสุด รองลงมาคือหาดกะตะ และหาดกำมะลา กำไรสุทธิจากการดำเนินงานของผู้เช่าในปี 2562 ก็มีรายได้ 65.30 ล้านบาท กำไรจากการดำเนินงาน 12.60 ล้านบาท หากค่าเช่าจ่ายตามสัญญาเช่า 43.07 ล้านบาท กำไรสุทธิติดลบ 31 ล้านบาท การประกอบกิจการธุรกิจโรงแรมนับเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงเมื่อเปรียบเทียบกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ประเภทอื่น เช่นธุรกิจศูนย์การค้าอาคารสำนักงานให้เช่าเป็นต้น เนื่องจากการประกอบกิจการดังกล่าวขึ้นอยู่กับปัจจัยแวดล้อมหลายด้าน เช่นภาวะเศรษฐกิจ การเมืองและการเปลี่ยนแปลงฤดูกาลเป็นต้น ดังนั้นการที่กองทุนรวมให้เช่าทรัพย์สินของกองทุนรวมแก่ผู้เช่า เพื่อให้นำทรัพย์สินไปประกอบกิจการโรงแรม อาจทำให้ผลประกอบการของกองทุนรวมผันผวน อันเนื่องจากลักษณะธุรกิจโรงแรมดังที่กล่าวมา อย่างไรก็ดีกองทุนรวมได้กำหนดค่าเช่าในรูปแบบค่าเช่าคงที่ และค่าเช่าผันแปรตลอดอายุสัญญาเช่า โดยค่าเช่าคงที่ซึ่งแบ่งชำระเป็นรายเดือน จะช่วยลดความเสี่ยงจากความผันผวนของผลประกอบการกองทุนรวมอันเนื่องมาจากรูปแบบธุรกิจโรงแรมได้ และเนื่องจากสัญญาเช่ามีระยะเวลาเพียง 12 เดือน จะเปิดโอกาสให้กองทุนรวมในการจัดหาผลประโยชน์ ในข้อเสนอหรือแนวทางอื่น ๆ ที่เป็นประโยชน์เมื่อภาวะการท่องเที่ยวที่อาจปรับตัวดีขึ้น ความเสี่ยงจากการแข่งขันปัจจุบันความนิยมการท่องเที่ยวบริเวณหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตเพิ่มสูงขึ้นมาก ซึ่งการเพิ่มขึ้นของนักท่องเที่ยวดังกล่าว ดึงดูดให้ผู้ประกอบการรายใหม่เข้ามาทำธุรกิจโรงแรมในบริเวณป่าตองเพิ่มมากขึ้น และเมื่อรวมกับผู้ประกอบการเดิม ธุรกิจโรงแรมที่จังหวัดภูเก็ตยังเผชิญการแข่งขันจากตลาดคอนโดมิเนียมที่ปล่อยเช่ารายวัน ซึ่งส่งผลให้ยอดขายห้องพักของโรงแรมมีการแข่งขันเพิ่มขึ้น และส่งผลให้การเพิ่มขึ้นของอัตราค่าเช่ามีอยู่อย่างจำกัด เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2557 กองทุนได้ทำสัญญาให้เช่าที่ดินและอาคารชุด สัญญาให้เช่าเฟอร์นิเจอร์ และสัญญาให้เช่าอุปกรณ์และงานระบบในอสังหาริมทรัพย์กับบริษัทป่าตองเฮอริเทจเพื่อประกอบธุรกิจโรงแรมโดยมีกำหนดระยะเวลา 5 ปี เริ่มตั้งแต่วันที่ 12 มิถุนายน 2557 ถึงวันที่ 11 มิถุนายน 2562 จำนวนรวม 3 สัญญาเช่า โดยมีค่าเช่ารวม 430 ล้านบาท เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2562 กองทุนได้ขยายอายุสัญญาเช่าออกไปอีก 3 เดือน จนถึงวันที่ 10 กันยายน 2562 เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2562 กองทุนได้ทำสัญญาให้เช่าทรัพย์สิน โดยกำหนดระยะเวลา 1 ปี โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2562 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2563 จำนวนรวม3สัญญาโดยค่าเช่าคงที่รวมจำนวน 12 ล้านบาท และค่าเช่าแปรผันในอัตรา70%ของกำไร ปัจจัยหรือเหตุการณ์ที่อาจมีผลกระทบในอนาคตกองทุนได้เข้าทำสัญญาเช่าทรัพย์สินกับบริษัทป่าตองเฮอริเทจเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2562 โดยสัญญาเช่าระยะเวลา 12 เดือน ซึ่งจะครบกำหนดวันที่ 31 สิงหาคม 2563 กองทุนรวมอาจมีความเสี่ยงในการจัดหาผู้เช่ารายใหม่ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อกระแสรายได้ของกองทุน ทั้งนี้กองทุนรวมอยู่ระหว่างพิจารณาแนวทางหาผู้เช่ารายใหม่ ควบคู่กับการเจรจาต่อสัญญากับผู้เช่าปัจจุบัน กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์หรือทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เริ่มจากเจ้าของโครงการประเภทที่มีรายได้อยากได้เงินก้อนเพื่อนำไปลงทุนอื่นๆต่อจะขายโครงการปัจจุบันบางส่วนหรือทั้งหมดโดยเจ้าของเก่าต้องถือหุ้นเก็บไว้บางส่วน ซื้อขายเข้ากองราคาที่ซื้อขายต้องมีผู้ประเมินมูลค่าอสังหาริมทรัพย์มาประเมินราคาหลังจากการซื้อขายเสร็จเจ้าของเดิมต้องเช่ากลับโดยจัดตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมาเพื่อเช่าโครงการตัวเองกลับมาบริหารโดยมีสัญญาประมาณ 3-10 ปีเจ้าของเก่าเป็นนักบริหารโครงการนั้นๆแบบมืออาชีพเนื่องจากเคยบริหารมาก่อนส่วนผู้จัดการกองทุนหรือผู้จัดการกองทัพเป็นนักการเงินข้อควรระวังบางโครงการเจ้าของเก่าหมดสัญญาเช่าแล้วไม่เช่ากลับผู้จัดการกองทุนต้องนำกลับมาบริหารเองอาจบริหารได้ไม่ดีเท่าเจ้าของเก่ารายได้ไม่ดีอาจต้องขายโครงการทิ้ง Freehold คือการมีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ สามารถซื้อขายได้เป็นเจ้าของ Leasehold คือการเช่าอสังหาริมทรัพย์ที่มีระยะเวลาแน่นอนผ่านไประยะเวลาหนึ่ง ต้องคืนให้กับเจ้าของ ประเภทสิทธิการเช่า Leasehold มีวันหมดอายุ โดยเมื่อใกล้ปีที่หมดอายุ จะมีการลดพาเพื่อคืนทุนให้แก่ผู้ถือหน่วย และจ่ายปันผลลดลง ครับข้อมูลทั่วไปของกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ MFC ป่าตอง เฮอริเทจ ก็มี PNAV เท่ากับ 0.35 เท่า มี NAV เท่ากับ 8.27 บาท อัตราส่วนเงินปันผลปีล่าสุดจ่ายอยู่ที่ 10.52% M-PAT ก็จะจ่ายปันผลปีละ 4 ครั้งนะครับ M-PAT ก็มีราคาพาอยู่ที่ 9.90 บาท มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือฟรีโฟลตอยู่ที่ 29.23% ผู้ถือหุ้นใหญ่ นางกรนันท์อัศวะศิระโยธิน 14.05% มหาวิทยาลัยขอนแก่น 9.52% นายปัญญา 4.19% นายประธาน 2.38% นายธนา 2.38% มีจำนวนหุ้นจดทะเบียนทั้งหมด 105 ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด 1 ปีอยู่ที่ 2.88 บาท สูงสุด 1 ปีอยู่ที่ 6.35 บาท ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ